ใช่
มาได้ไงอ่ะเธอ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมลูก วันเกิดลูกไม่ใช่เหรอวันนี้
อืมขอบใจที่ไม่ลืมวันเกิดลูกอ่ะ
แล้วเป็นไงอ่ะ
เอ้า
แล้วพ่อตัวเล็กอะไปทำงานหรือยัง
ไปทำงานแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นนั่นแหละเขาถึงจะกลับมา
เหรอเออวันนี้พ่อไม่ได้อยู่ฉลองวันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ อืม
สบายดี
ครับ ถ้า3 ปีก่อนเราไม่ทะเลาะกัน เราหันหน้าคุยกัน เราคงจะได้อยู่กันแบบครอบครัวเนาะ
อืมไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เราก็เพื่อนกันได้นี่
<laughs> เออโอเค งั้นเดี๋ยวพ่อขอตัวกลับก่อนนะครับ ดูแลตัวเองนะ
พ่อครับ จะกลับมาอีกไหม
อืม กลับมาลูก เดี๋ยวพ่อกลับมา กลับมาเล่นด้วยนะครับ
ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว สักคนที่มีแค่ฉัน ไม่หลอกให้รักให้รอ